เมื่อวานนี่นั่นเป็นยังไข้ขึ้นแล้วเลยบ่ได้ใส่ซ้ำเลือดนี่สิเป็นมื้อนี้
อ๋อเลือดเพิ่นน่ะยังบ่ได้ใส่บ่
เพิ่นเอามาแล้วบ่หรือยัง
เอามาแล้ว
เลือดเพิ่นนี่สิท่าใส่มื้อนี้อีกแม่นบ่
โดย
แบบวานนี้นะเพิ่นบ่ใส่ให้วานนี้เนาะ
แม่
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้ก็มาอยู่ห้องหมอคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็มานำกันสองคนเนาะกับผู้วงพี่น้องก็มาเยี่ยมยามเบิ่งทางน้องชายเพิ่นนั่นแหละว่าอาการเป็นจังใดพี่น้องคืนนี้โดยเพราะว่าแต่ละมื้อก็ได้มาแต่ยามเช้าเนาะก็ยังบ่ฮู้ว่าอาการน้องเพิ่นนี่สิเป็นจังใดตอนนี้ มีแต่ที่ถามทางแม่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็คือว่านี่ก็ว่าขาดเลือดพี่น้องแต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าใส่ได้หรือบ่หั้นนะตอนนี้ เพราะว่าวานนี้น้องเพิ่นบ่สบายแฮงเนาะไข้ขึ้นหั้นนะ โดยเดี๋ยวก็สิไปถามเบิ่งแม่เพิ่นเลยพี่น้องว่าอาการเป็นจั่งใดแหน่เนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เปิดภาพมาก็อยู่โรงหมอพี่น้องเอ้ยโรงพยาบาลนี่แหละเนาะ ผู้ทางแม่เพิ่นสบายดีเด้อสาวทองเด้อ สบายดีผู้วง
สบายดี
โดยเอาน้องวันดีสบายดีล่ะ
สบายดี
โดย
รักไม่เลยที่ใช่ก่อน
<laughs> ป้าไม้ก่อนนี่ล่ะเดี๋ยวมันสิถือตาเด้อค่ะ โดยยังได้อาการเพิ่นตอนนี้เป็นจังไดแน่อาการนะ
นี่ก็ ทำไข้ก็ลดลงแล้วอันเมื่อวานนี่นั่น เป็นยังไข้ขึ้นแล้วเลยบ่ได้ใส่ซ้ำเลือดนี่สิเป็นมื้อนี้
อ๋อเลือดเพิ่นน่ะยังบ่ได้ใส่บ่
เพิ่นเอามาแล้วบ่หรือยัง
เอามาแล้ว
เลือดเพิ่นนี่สิท่าใส่มื้อนี้อีกแม่นบ่
โดย
แบบวานนี้นะเพิ่นบ่ใส่ให้วานนี้เนาะ
แม่
แต่ว่าไข้ยังขึ้น
เออ แบบว่าไข้ขึ้นสูงแล้วบ่เฮาใส่เลือดบ่ได้เด้เนาะมีแต่ถ้าว่าหันไข้ลดลง
โดย
มีแต่ถามอาการทางแม่เพิ่นพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาเนาะยามกลางคืนตอนแลงอะนะ วานนี้มีไผแน่มาเยี่ยมตอนกลางคืนมีบ่
บ่ตอน เสียงอะไรแล้วเอาเลือดมาส่งแล้วก็บ่ได้ใส่แล้วก็เอากลับมือ
อ๋อแบบว่าถ้าว่าเฮาบ่ได้ใส่เลือดแล้วก็เพิ่นก็เอากลับคืนคือเก่าแม่นบ่เลือดนะ
โดย
อืมโดย
สิเป็นมื้อนี้สิเอามาใส่
อาจจะเป็นมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้นะไข้ทางน้องเพิ่นนี่ลดลงหลายอยู่บ่
แม่นลดลงหลายอยู่
โดยต้องให้เพิ่นกวดเบิ่งก่อนแหน่เนาะเฮาจั่งว่าอันเป็นจั่งใดหั้นนะ เดี๋ยวไข้ขึ้นแล้วมันบ่นั่นกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ โดย แต่ว่าน้องเพิ่นก็ยังเจ็บอีหยังอยู่บ่ล่ะสะทองเดี๋ยวนี้นะ
ก็บ่ได้เจ็บเท่านั้น เป็นไข้นั่นแหละ
อ๋ออันมีแต่เป็นไข้แต่ว่าเอาทางท้องอีหยังเพิ่นเด้บ่ได้เจ็บบ่ซะ
เจ็บท้องเจ็บนะฮะ
แม่นวานนี่เด้คือว่าได้ยินว่าเจ็บท้อง
ยังมีแต่ เจ็บแผลเจ็บไปสักน้อยเดียวหั่นนะ
เพราะว่าทางพ่อเพิ่นน่ะสิเป็นคนดูแลใกล้ชิดพี่น้องแล้วก็รู้จักเนาะ เพิ่นว่าว่าเจ็บท้องวานนี่นะมีแต่งอแงหั้นนะเนาะ
แม่นบางเทื่อร้อนบ่หรืออิหยัง
แม่นแบบว่า
ฮ้อนฮ้อนแล้วก็ เช็ดโตนี่ก็เช็ดเลยๆเช็ดโตนี่มัน บ่เช็ดนะก็บ่ได้มันให้
แต่ว่าท่านหมอเพิ่นน่ะยังบ่ได้ให้กินข้าวบ่ซุมื้อนี้ยังบ่
ซื้อมาป้อนแล้วเมื่อวาน
กินอยู่บ่
เป็นจั่งใด
กินอยู่
เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่กินข้าวหรือว่าอิหยังนี่มันก็บ่มีแรงบ่แม่นว่าเพิ่นบ่กิน
ก็กิน
ถ้าว่าเรากินแล้วแล้วมันบ่ย่อยเนาะมันนานย่อยแล้วมันแน่นพี่น้องแล้วบัดนี้นะมันสิเฮ็ดให้เจ็บท้อง เพราะว่ามันสิเคืองกับแผลเพิ่นหั้นแหละเนาะ
กินว่าง กินว่างอัน2-3โบงนี่แล้วก็กินบ่ได้หลายดอก
โอ้ยกินได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
กินส่ำใดก็ดีแหละนะเนาะ
พอแบบ บ่หิวหั้นนะ
ดีกว่าบ่กิน
2-3 โบงก็เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยไม่ได้เต็มโบงเต็มโบงอันที่เฮาอันกินบ่ได้เป็นจังนี้ได้
มัน
โดย
กินเทื่อละน้อย
ก็กินบ่ได้แบบนั้นแหละ
แบบว่าถ้าเรากินหลายๆก็บ่ได้แหล้วเนาะ
โบงหนึงนั่น โบงหนึ่งป้อน2เทื่อ3เทื่อนะ
โดย ว่ามื้อนี้ยังมีเอายาหยังอยู่บ่มื้อนี้เอาอยู่บ่แต่เช้ามานี่
น่ากัน บ่มีแต่ไปเสียอัน ค่าอุกซี่กับ เตียงนอน
อ๋อมีแต่ไปเสียค่าออกซิกับเตียงนอน
โดย
โดยเบิดเท่าใดแล้วมื้อนี้
240,000
พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เช้าแต่เช้าอีหลีอันนี้ เบิด204,000แล้วเนาะ
ค่าเตียงค่าหยังอีกเดะ
โดย
แบบว่าเตียงนอนเพิ่นน่ะคืนหนึ่ง15,000กีบเนาะ
โดย
แต่ก็ช่วยมานี่ก็มีแหละค่ะสโลมน้ำเกลืออิหยังใช้อยู่บ่หรือว่าบ่
น้ำเกลือถุงน้อยๆนะฮะ
แม่น
ก็ใช่อยู่
นั่นแหละว่า
คงใหญ่เติบได้แหม
<coughs> ก็ใหญ่เติบหั้นแหละเนาะเพราะว่าช่วยให้เพิ่นแข็งแรงหั้นน่ะพี่น้องเอ้ยคือประมาณนี้
ตัวซ้ำนี่แหละ
แม่นๆ เพราะว่าเพิ่นเอาดูดเลือดอันนั้นออกยังบ่เบิดซ้ำ
เช้านี่ก็ใส่ถุงหนึ่ง
บ่
น้ำเกลือ
เพราะว่าเลือดอันนั้นมาถ้าว่าเราใส่ไปนี่ก็มันบ่ออกคืนบ่
มันสิออกไปใช้มันก็ขึ้นเข้าโตไปเลย
เพราะว่าอันเพิ่นสิใส่ทางหนึ่งอีกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่นยังดูดเลือดตัวนั้นออกมาหั้นนะ มันก็บ่อันนั้นบ่
ดูเลือดตัวอัน ดูเอานะก็มันเช้าไหลเลยเด้ เช้าไหลแล้ว
บ่แม่น
เซา
มันสิเบิดแล้วบ่
จังหวะนี้แหละ
ถ้าว่าแบบว่ามันเซาหลายแล้วแล้วเพิ่นก็คงสิถอดออกหั้นแหละเนาะเราว่า
คัน เรียนใส่ตัวนี้ก่อนแล้วอันตัวนี้เพิ่นยังอันนั้นนะยังทอดนะถ้าพระซ่อมถ้าอันซ่อมเบิ่งนี่แหละเฮาก็ยังบ่ฮู้
โดย ต้องถามท่านหมอเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใดหั้นแหละ
เพิ่นกวดเพิ่นอันนั้นเบิ่งอะ มันบ่มีอัน นั้นแล้วก็เพิ่นก็สิทอดเองเพิ่นแล้ว เฮาก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่นหั้นนะ
โดย แต่ว่าตอนนี้คือหลักๆพี่น้องเพิ่นก็ยังใส่เลือดให้บ่ได้ว่านี่เนาะแต่แรกว่าเพิ่นสิใส่ประมาณ8โมงแม่นบ่
โดย
ก็ตอนนี้พี่น้องเนาะถ้าทางเบิ่งมื้อนี้แหละถ้าว่าใช้ได้หั้นนะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ขาดเลือด 23% แม่นบ่
โดย
เพราะว่าทางตอนนั้นก็มื้อนั้นก็ใส่เลือดอ้ายเพิ่นนี่ผ่านมาประมาณจักมื้อแล้วฮอดบ่สาม
มองสองมื้อ
อ๋อสองมื้อเนาะ โดย
นอนได้2 คืนเลยแม่นบ่แม่
สามแล้วเด้สามคืน
สามมื้อนี้
สามมื้อนี้แล้วเนาะ
เห็นแล้วบ่
แม่นบ่
แม่นสามคืนนี่
สามคืนสี่คืนแล้วโดนแล้วได้
สี่มื้อแลงนี่แหละ
แม่น
มาแต่มื้อมันศุกร์พู้
ก็สามมื้อนี้สี่มื้อแลง
โดย สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยก็คือแบบว่าก็ มี FC เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เรื่องแบบว่าทาง น้องเพิ่นนี่แหละ แล้วก็กับว่าแบบ ทางเจ้าหั้นนะให้ลูกโทรหาบ่าวเตียงหรือว่าอ้ายเตียงเพิ่นแล้วบ่
เพิ่นเว้าอัน เพิ่นยังคาเวียกเพิ่นยังบ่ทันมา
อ๋อโดยโทรหาเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นยังคาเวียกเลยเพิ่นบอกเจ้าแบบนั้นบ่
โดย
เพราะว่าก็เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือแบบว่าอยากบอกว่าให้โทรหาอ้ายเพิ่นหั้นนะ บางทีเพิ่นก็ช่วยเหลือหยังได้หลายกว่านี้ เพราะว่าพี่น้องเนาะแต่ละมื้อค่าใช้จ่ายนี่หลายแรงเนาะ ตอนนี้ก็ มีผู้ใหญ่ทางเอื้อยแสงเพิ่นก็ยังดีที่ว่าเพิ่นช่วยหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้รู้อยู่บ่ว่าเงินมีเท่าใดแหน่ที่ว่าเพิ่นช่วยหั้นนะ
ยังบ่ฮู้เลยมีแต่แสงกรรมเพิ่
อืม
นให้ใช้อัน ค่ายกค่ายาวัง เราให้วัง2 ล้านล้านหนึ่ง2 ล้านนี่แหละ
อืมโดย แบบว่าเพิ่นก็ให้เทื่อละน้อยแล้วก็ให้เจ้ามาจ่ายถ้าเบิดแล้วแล้วเพิ่นก็มาให้อีกแม่นบ่
โดย
นั่นแหละว่าอยู่เพราะว่าแต่ละมื้อเนาะก็บ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยฮอดมื้อใดหั้นนะ ก็เลยว่าอยากบอก ก็ พี่น้องเพิ่นหั้นแหละเป็นห่วงเพิ่นก็บอกมา เพราะว่าบางทีอันอ้ายเพิ่นมาถ่ายหรือว่าอิหยังก็ สิมีความช่วยเหลือขึ้นหลายกว่านี้หั้นนะ แต่ละมื้อก็เสียตั้งเป็นเท่าใดล้านในมื้อหนึ่งเนาะฮอดบ่
ก็ฮอดเมื่อวานนี้นั่นแม่นล้านปลายพุ่นเมื่อวาน
นี่วานนี่ก็ล้านปลายก็อันนี้แหละ คือแบบว่าเฮาเนาะก็ซอยได้ก็ซ้ำซอยได้หั้นแหละคือแบบมาเยี่ยมยามจังซี่ได้นี่ พาผู้วงมาเฮาก็ซอยได้บ่หลายแหละเฮ็ดจั่งใด
แล้วก็อันเมื่อวานนี้นั่นตอนเช้าวานนี้
ซ้ำซอยหั้นแหละ
พอไปซื้อยานะ500,000
โดย
แล้วก็ เพิ่นนั่นเอาน้ำคอยอีก60,000ค่าไปอัน เอาเลือดไปโกด 60,000
มีเบิดแม่นบ่ค่าหยังก็เนาะ
โดยแล้วก็เพิ่นอัน
แบบเฮากระจาย
เอาน้ำแสงอีก
อืม
นั่นก็สโลมบ่พี่ช้าง
ว่าจั่งใดก็บอกเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดจั่งใดเนาะบางทีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเพิ่นก็สิช่วยมาหั้นนะ
ข้อยก็ยังบ่ฮู้นำลาว ถ้ามื้อแสงฉันเราฮู้ดอก
ก็บอกให้ทางอันนายธงเพิ่นนำ
นับทั้งของแม่แสงทั้งอัน คือคอยนำพอดีเป็นล้านปลายเมื่อวานนี้
โดย ก็ <coughs> บอกให้ลูกเจ้าทางไอ้ธงหั้นแล้วโทรหาไอ้ลี่ก็โทรแล้วบ่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ว่างเนาะ
โทรแล้ว
ก็ทางเพิ่นก็บอกหลายท่านนะเพิ่นบอกทุกคนนั่นแหละทีมงานเพิ่นหั้นนะ ก็ทางเอื้อยบุญลุงเฮิมเพิ่นว่าหั้นนะ
โดย
ก็บอกบางทีเพิ่นมาซอยได้เนาะ
เมื่อวานนี้นั่น เมื่อวานนี้เห็นอยู่อันสบุญ
โดย
สบุญมากเมื่อวาน
สาวสะบุญบ้านนาหั้นแหละสะบุญน่ะเพิ่นก็มาคือกันมาเยี่ยมยามมาซอยหั้นแหละ ก็บอกทุกคน บางทีเพิ่นซอยเฮาได้เนาะสิว่าจั่งใด อาการของน้องเพิ่นก็พี่น้องคือเห็นหั้นแหละเนาะ
โอ้
โดย เพราะว่าอาการน้องเพิ่นตอนนี้ก็แบบ แต่ละมื้อก็มีแต่เสียเนาะ
คือว่าอัน
เพราะว่าเพิ่นก็ เป็นทางในหั้นแหละพี่น้องเราก็ต้องรักษา หลายทางเนาะ คือว่าได้ยินทางพ่อเพิ่นว่าอั่นเพิ่นมาทันว่าเพิ่นสิเปลี่ยนยาให้ใหม่บ่
โดย
เพิ่นสิใช้ยาหยังอะนะ
ยังบ่รู้คือกัน
คือได้ยินทางพ่อเพิ่นว่าอั่นสิเปลี่ยนยามาใส่ให้อันหยังก็500บ่หรือประมาณหยังวะประมาณนี้แหละ
มันอัน
เป็นสุดเป็นหยัง
ราคาอันราคายาเนี่ยมันสิแพงกว่าตัวนั้นเราเว้า
อ๋อแล้วมันก็สิดีกว่าหั้นแหละเนาะ
โดย
โดยตัวใดแบบว่ามันดีก็มีแต่ขอให้น้องเซาไวๆหั้นแหละให้เพิ่นเฮ็ดหั้นแหละ
พอเพิ่นแล้วว่าถ้าปรึกษาเบิ่งจะแสงซะก่อน
โดยปรึกษาเบิ่งเจ้าของเงินหั้นแหละสิว่าจั่งใด
สิเฮ็ด ที่อันเฮ็ดผู้เดียวอันผู้เดียวก็บ่ได้ต้องถามเบิ่งจะแสงซะก่อน
แม่น เพิ่นช่วยเรามาเราต้องปรึกษาเพิ่นเดี๋ยวเราล่วงเกินเพิ่นมาแล้วยากหั้นนะเพิ่นก็สิบ่ช่วยเราแล้วเพิ่นบ่รู้นำเนาะ
แล้วมันเป็นทางใหม่แล้วมันเอาคืนบ่ได้
แม่นเด็กน้อยซ้ำ ปรึกษากันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็
แล้วมัน มีเงินมีคำนี่แหละ
โดย เฮ็ดจั่งใดแต่ละมื้อค่าใช้จ่ายพี่น้องเอ้ยตลอด
ก็หลาย
แม่น จั่งใดมีแต่ให้เซาไวๆ
ถ้าถามเบิ่งอัน ไปแสงไปแล้วอันสิเป็นยากะ
โดย
อืม
เพราะว่าเราก็เนาะมีแต่ว่าเงินผู้ใหญ่เพิ่นทั้งนั้นเลย
โดย
ถ้าว่ามีแต่เงินเรานี่จักสิว่าส่ำใดแหละน้องเพิ่นก็เนาะอาการจักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย คือมื้อนั้นถ้าว่าเพิ่นบ่ได้มีเงินหรือว่าอิหยังนี่เพิ่นก็สิบ่เอายามาให้เราได้เนาะ เพิ่นก็ต้องถามก่อนว่าไผสิจ่ายค่ายาพี่น้องเอ้ยประมาณนี้
แบบเพิ่นถือมาเพิ่นก็ถามว่า
แม่น
ไผจ่ายค่ายาแบบ
เพิ่นถามโลดหั้นนะใครแต่มื้อนั้นเราเอาเงินมาแล้วก็เลยให้เพิ่นก่อนเนาะ ก็เบิดไป300,000บ่หรือเท่าใด พี่น้องเอ้ย
เท่าใด370,000บ่
ก็แบบนี้แหละ แต่ว่าเรามีก็มีแต่ให้ช่วยน้องเพิ่นเต็มที่หั้นแหละพี่น้องสิว่าจั่งใด ก็เราก็บอกตาม FC เพิ่นบอกหั้นแหละเพิ่นก็เป็นห่วงหั้นแหละเนาะผู้วงเนาะ ก็เพิ่นแนะนำหั้นนะให้บอกเพิ่นก็เป็น ว่าพื้นเนาะกับผู้ติดตามหลายกว่าเฮาหั้นนะเพิ่นก็ผู้ใหญ่ไว้วางใจหลายก็บางทีเพิ่นมาถ่ายมาหยังก็บางทีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเข้ามาก็ดี เพราะว่าตอนนี้ก็เงินก็จักมีเท่าใดเราก็บ่รู้เนาะ แต่ละมื้อนี่ค่าใช้จ่ายป้าพี่น้องเอ้ย ตั้ง
แต่ละมื้อมื้อเบิดเป็นล้านเบิด
แต่เช้าจนค่ำจ่ายเงินนะ จ่ายค่ายาค่านั่นค่านี่ จั่งใดมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่เจ้านะ
กินหยังก็แล้ว
อืม ลุงวงเพิ่นกินอยู่บ่คือว่าเผา ลูกอยู่ในพู้
เพิ่นยังบ่อยากเพิ่นว่าย้านว่าเพิ่นสิกินนำหลัง
อืม โดย มีแต่เพิ่นหั้นแหละพี่น้องคอยเช็ดต้นเช็ดโตให้ลูก
ตัวเองก็มื้อมาตั้งพี่แล้วก็บ่ได้กินฮอดข้าว
อืมโดย
กินก็บ่ คิดอยากฮอดกินข้าวซับ
กินข้าวบ่ลงซ้ำหั้นนะเนาะ
นอนก็นอนนอนก็บ่หลับ
อืม ลูกทั้งคนเฮ้ย
เซิบไปนิดนึงแล้วก็ตื่นมาแล้วก็เจ็บโหตัวเองก็ได้
อืมโดย
คืนนี้ก็นอน
เพราะว่า
นิดเดียวนึงเพราะเป็นนอน
อืม
พอเรานอน <laughs> เราหิวนอนหลายกว่าเฮาหั้นนะ
อืมโดยเพิ่นแฮ่งเนาะหน่อยแล่นพุ่นแล่นพี่พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นน่ะ
เราหิวนอน หิวนอนหลายกว่าเฮาล่ะไปเป็นให้เรานอน
อืม โดย เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็สิติดเราหลายกว่าด้วยเนาะ เวลาบ่เห็นพี่น้องก็สิไห้หาเลยหั้นนะ ไห้หาร้องหาแหละ
กลางคืนมันก็หลับแล้วว่า
ถาม
อืม
รับอยู่ถามหา
อืม
ยามมันซอมันก็ซอ
แบบเวลา บางแบบเนาะเด็กน้อยแบบว่าเราอยู่นำหั้นนะเนาะก็ผูกพันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่รู้จักหยังดอกแบบเรื่องของผู้ใหญ่หั้นนะ เพิ่นก็สิคิดว่าเออเพิ่นดีกับเราหั้นแหละ มันก็ติด อืม ใครแต่ว่าอันเจ้านอนอยู่นอกบ่ได้เสียค่าเตียงนอนเนาะ บ่ได้เสียค่าเป็นห้องเป็นอันนั้นนอนพี่น้องถ้าเสียนี่ก็โอ้แฮ่งค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
เสียเท่าอัน น้องเพิ่นนอนหั้นแล้ว
15,000 กีบ ก็รวมกันแต่ละมื้อ แต่ละมื้อนี่ต้องจ่ายบ่หรือว่าถ้าให้หลายก่อนจึงจ่ายเทื่อเดียวบ่
เพิ่นเอาใบบิลไปให้แล้วก็จ่ายนั่นแหละ
อืม จ่ายไปเลย
ต้องจ่ายต้องได้จ่ายทุกมื้อนะคุณลุง
โดย
จ่ายทุกมื้อเลย
ตื่นมาเพิ่นก็แบบ
ก็คู่มือหั้นแหละเนาะ
จ่ายทุกมื้อเฮ็ดจั่งใดเนาะ หรือว่าเป็นจั่งใดก็มีแต่ว่าเอื้อยแสงเพิ่นมาแล้วปรึกษานำหมอเพิ่นใหม่เด้อ แบบว่าเรื่องสิเปลี่ยนยาอิหยังหั้นนะ เพราะว่ายาก็อาจจะบ่เนาะราคาถูกหั้นนะ เพิ่นสิลองใช้ราคาแพงเบิ่ง
เอออัน เพิ่นเราว่าก็พอเพิ่นพู้นแหล้วเฮาบ่รู้จัก
โดย ให้เว้ากับลุงวงพู้นแหล้วว่าเป็นจั่งใด ก็ปรึกษากันใหม่
ไปบอกว่าก็
เรามาเราสิถามเองเราดอก
น้อยเราก็มาแหละเนาะยังเช้าอยู่
เพราะว่ามัน
สิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะซุมื้อนี้คือแบบคิดยากแต่ละคนก็ได้ ย้านแต่น้องเพิ่นน่ะบ่ดีขึ้น
แต่ อัน แต่เป็นอัน เกิดพวกก็ถามได้ซักยาบ่ในนั้นแนวนี้หั้นนะ
อืม
ข้อยละบ่ได้ซักแต่ มาอัน นั้นเพิ่นหั้นนะมาเกิดเพิ่นหั้นนะ
โดยตั้งแต่เกิดมาน่ะยังบ่ได้ซักยาแม่นบ่
ขอเป็นเมื่อบ้าน
ซักยาหยังแม่
ซักยากันโรคกันเลขหั้นเด้ซักยาเด็กน้อยหั้นเด้
อืมเพราะว่าเจ้าน่ะคลอดอยู่เรือนแม่นบ่
ก็อยู่โรงหมอไปแหล้ว
อ๋อแต่ว่าบ่ได้ซักเนาะ
โดยพอเป็นเมื่อเฮือนนั้นเลยบ่ได้ซักมีผู้อุ้มมา
อืมโดย อืม
มีผู้เอามาซัก
โดยเพิ่นก็ถามเบิดหั้นแหละเนาะแบบมีหยังมีหยังก็ถามเบิด โดย จั่งซี้แหละ เรามีหยังก็ต้องปรึกษาเพิ่นที่เพิ่นช่วยมาหั้นนะ ว่าซุมื้อนี้ก็อาการน้องเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางในเพราะว่าแบบอาการแบบเนาะเป็นไข้เป็นหยังธรรมดานี่เออเราสิไหวอยู่ได้ แต่แบบนี้มันก็ต้องค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็ ต้องปรึกษาเพิ่นนำก่อนสิเฮ็ดหยัง เพราะว่าแต่ละมื้อนี่เพิ่นก็แบบ เปลี่ยนยาไปตลอดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
การเก่าหั้นแหล้วยังบ่ทันได้เป็นแล้วถ้าถามแสง
อืมย้านว่าแบบมันบ่ดีขึ้นหั้นนะเพิ่นก็สิเปลี่ยนอันใหม่ให้เนาะ น้องเพิ่นนั่น
ตัวอันใหม่เพิ่นสิแพงกว่าอันจูนะหั้นนะแล้ว
อืม
ถ้าถามไอ้แสงสิก่อน
โดย เพราะว่าอันใหม่ก็มันบ่ได้อันนั้นเนาะเราก็ต้องถามเบิ่งเพิ่นแล้วก็จั่งสิเปลี่ยน แต่ว่าตอนนี้น่ะเลือดเพิ่นก็ยังบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย อาการไข้เพิ่นน่ะขึ้นวานนี้เนาะมื้อนี้ก็ไข้หน่อยหนึ่ง อืม
เฮาอันเช็ดน้ำเช็ดไปสังมันนั่น น้ำมันก็ลง
โดย
เฮาอันนั้นเด้
เช็ดน้ำอิหยังแล้วก็ลงหั้นแหล้ว
เฮาเอาอัน ผ้าอัน ผ้ามุ่นผ้าน้อยหั้นเด้ผ้ามุ่นน้อย แผ่
อืมโดย
จุบแล้วก็เฮาปั้นแห้งแล้วก็เช็ดตัวให้เพิ่นนั่นนะ
แม่น
แล้วก็เข้าไผก็ลด
ก็ คอยเช็ดโตให้เพิ่นหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด พี่น้องเอ้ย อาการก็ทรงสิดีขึ้นอยู่ดอกเนาะ
นึกกินฮอดกะแลมพุ่น
อืม น้องเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าได้อยู่แม่นบ่
เว้าได้อยู่
อืม
แล้วก็อยากกินข้าวจี่ปะเตย่านอยากกินกะแลมจังอยากกินน้ำเย็น
มันห ยำบ่ได้หั้นแหละเนาะ
เมื่อย
<laughs> โดย
เลย
เพิ่นเมื่อยบ่ได้กินข้าวมานี่บ่แม่น
เฮาก็โยะไปหั้นแหละ
โดยก็
เพิ่นก็เคยกินแล้ว
บอกเพิ่นว่ากินบ่ได้เดะถ้ากินแล้วมันสิบ่เซาหั้นนะก็เว้าไปหั้นแหละ
ก็เว้าว่าเช้าควรจะกินเด้อ
อืม ดีก่อนจั่งกินเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เซารู้สึกโตก็โอ้ยเว้านั่นเว้านี่อยากนั่นอยากนี่หั้นแหละ
แต่อันย้ายมาพี่นะก็
อืม
แม่เฮาหิวข้าวเฮาอยากกินข้าว
อืมโดย
ตัวเองไปถามหมอหมอแล้วบ่ให้กินเมื่อวานนี่แหละตัวเองน่ะถามใหม่
โดย
ว่าน้องน่ะอยากกินข้าว หิวเพิ่นหิวข้าวเพิ่นอยากข้าวแล้ว
อืมโดย
หมอเลย เรากินได้บ่เรากินได้แล้วก็เลยซื้อข้าวเปียกมาให้กินเมื่อวาน
อืม โดย
เพิ่นกิน2-3ค่ำมื้อนี้นะ มื้อนี้ยังบ่ได้กิน
ข้าวเปียกข้าวนี่แล้ววะ
ข้าวเปียกข้าวนี่แหละ
ให้กินข้าวเปียกข้าวเพราะว่ามันจั่งอันนั้นเนาะมันย่อยง่ายแล้วก็มันอื่นง่ายนำ
ห้าพัน ใครสิไปกินนั่นเขามีได้ยัน อากาศทางในยังบ่ดี
แม่นเพราะว่ามันถ้าว่าเราอื่นลงนี่มันก็ต้องสิชุนได้เนาะ
ทางใน
อาการมันนานเซาเราต้องรักษาเบิ่งก่อน จั่งให้กินหยังกะ เพิ่นบ่ได้กินข้าวมาตั้งแต่มื้อมาเนาะมื้อมาแล้วก็มื้อต่อมาอีกมานี่ย้ายมาพี้ก็บ่ได้กิน บัดย้ายกลับคืนมาอีกก็เจ็บปวดพี่น้องเอ้ยโอ้ยทรมานอีหลี แบบว่าถ้าคือเพิ่นดูดเลือดนั่นออกอันนั้นเบิดแล้วแหละแบบเพิ่นมีแนวหยิบอิหยังอีกอยู่บ่อยู่ในมีบ่
ก็มีหยิบปอดหยิบไปทางนั้นติ
อ้าวบ่แม่นบ่หยิบแล้วแล้วยังบ่
หยิบแล้วแต่เมื่ออันเขาอันปาดเขานั้นพุ่นเด้
อืม
เขาอันมือปาดพุ่นแหละแล้วก็
อืมโดย
หยิบแล้วแล้วก็อันเพิ่นอันทำแผลทำแผลแล้วก็เอาออกมาอันเด้
แล้วถือว่าอันนี้เนาะหยิบก็หยิบเรียบร้อยแล้ว
แม่
อืม โดย ไข้แน่แหละพี่น้องบัดนี้มีแต่ว่าเพิ่นดูดเลือดอันที่ว่าเราตกโครงออกมา เพราะว่ามันดำพี่น้องมันซ้ำหั้นนะทั้งเลือดทั้งดำทั้งซ้ำแหละ แต่ว่าเลือดอันนั้นมันค้างอยู่ในก็บ่ดี
ก้อนเป็นก้อนแล้วก็มันซ้ำ
แม่นต้องดูดออกให้เบิด
เจอเบิดแล้วไปเจอระยะไหลเลยนะ
อาจจะเบิดแล้วถ้าว่าเซาไหลแล้วแล้วคือเบิด
มีแต่มันกล้ามท้อหั่นแหละ
ในท่อมันไหลเนาะมันก็กล้าม
มันก็แล้วมันก็กราบ
มีแต่ว่าถ้าเบิดแล้วแล้วหมอเพิ่นสิถอดออกเองดอก
ก็เพิ่นนั่น อันนั้นพุ่นแหละ
อืม
เพิ่นโกรธเพิ่นไปสั่งเบิ่งมันเบิดแล้วเนาะก็เพิ่นสิทอดเองนะวะ
โดย ก็อันนี้แหละพี่น้อยเนาะอาการน้องเพิ่นก็คือ มาอัปเดตให้ได้เบิ่งแต่ทางนอกทางในก็คือแบบได้อยู่หน่อยนึงเนาะให้พอได้แต่เห็นหน้าน้องเพิ่นพี่น้อยถ่ายหลายก็จะทันหมอเพิ่นให้มันเป็นห้องรวมหั้นนะบ่แม่นห้องส่วนตัวเนาะ ห้องส่วนตัวคือแบบเราถ่ายได้นะทางหมอก็แบบเพิ่นบ่อนุญาต อันนี้แหละพี่น้องก็แต่ละมื้อเนาะได้แต่คอยให้กำลังใจก็ฝากพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นนำเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็ครอบครัวเพิ่น โดย เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงส่ำนี้เนาะโดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นแน่เนาะก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี